ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ห้า มกราครับผม โอ้ยอยู่ข้างบนเลยครับ ตามผึ้งเข้ามาอยู่ในดงหนามเลยครับ แล้วอยู่สูงด้วยโอ้ ลมก็แรง เครือก็เยอะหนามก็เยอะ มองไม่ค่อยชัดเลยเพื่อนอยู่ในคุมเครือไม่รู้เป็นหรือว่าผึ้งแก่ก็ไม่แน่ใจครับ โน้นอยู่ข้างบน แทบไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่ดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างบน โน่นครับ เห็นใต้รังนิดเดียวเอง โอ้ ไม่รู้ได้หรือยังเป็นหรือยัง จะคุ้มขึ้นไหมเนี่ย ย้อนแสงหน่อยเพื่อนโน่นอยู่ข้างบนเลยใต้เครือเลย ไม่รู้จะเห็นไหมในกล้อง นี่ครับดำๆ โอ้โห เครือที่อย่างเยอะเลยครับ นี่ผมลองถางเข้าไปดูต้นว่าขึ้นได้ไหมมีเครือขึ้นไหม ข้างบนนู่นครับเครือ ไปครับผมเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกัน ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ก็ลงครับเพื่อน หนามก็เยอะ ตามเข้ามาผึ้ง สุดยอดครับ นี่ครับรอยอะไรไม่รู้ ผมก็เดินตามทางมานี่แหละ เดินตามทางมานี่แหละครับ โอ้ย ถึงว่ามองไม่เห็นเลย เห็นดำๆหน่อยเดียวเพื่อนผมมาอยู่ตรงนี้เห็นดำๆนิดเดียวก็เลยมุดเข้าไปดู ครับ โอ้ยตายแล้ว ครับ เยอะครับผม เข้ามากินกอไผ่นี่แหละ นี่ครับสถานที่ ผมหาผึ้ง แล้วคนเดียวด้วยครับ เอาได้ไหมก็ไม่รู้ เจอผึ้งก็เจอแต่รังยากๆครับเพื่อนๆ รังที่เขาไม่เอาแล้วหรอมั้ง โอ้ นี่เนี่ยขึ้นได้ ต้องกลับไปเอาทอยหรือเปล่าเนี่ย ไปครับผม ไปครับ เตรียมของมาละลองขึ้นดู ที่ทอยส่วนสักหกเจ็ดลูกครับผม ไปขึ้นตรงเครือก็ ไม่น่าจะอะไรอยู่คอนใหญ่อยู่ครับ ครับผมขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน ขออนุญาตขึ้นเอาผึ้งนะขอให้ขึ้นลงปลอดภัย สาธุ โอ้โหต้นเค็ง ค่อนข้างตียากครับตีไม่เข้าเลย แถวชุดนี้ทำปากมันหนาครับ ปากหนาตีไม่เข้าเลยครับ ไปครับ ไปครับขึ้น มันไม่ยากหรอกครับมันไม่สูงเท่าไหร่หรอก แต่มันยากตรงเครือตัวเครือมีเครือหนามด้วยครับ ไปครับไปเจอข้างบน ใกล้ถึงแล้วครับสางน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห ลมก็แรงครับเพื่อน น่าจะพอได้อยู่มั้งครับแต่ไม่เห็นหัวน้ำเห็นอะไรเลยครับ แต่ขึ้นมาแล้วก็เป็นทรงดีอยู่ ไม่รู้จะแก่หรือจะอ่อน มันมีหนามด้วยครับเพื่อน มันก็เลยนึกว่าเครือไม่มีหนาม เป็นเครือหนามขึ้นมาข้างบนครับ หนามพัดเขา เดี๋ยวค่อย หนีบทางไปก่อนครับ เครือตัดเยอะก็ไม่ดีนะครับ คือเอาไว้หลังเรา ตัดแค่พอมีรูไปครับเพื่อน ครบผมยังไม่ได้จุดเลยนี่ รู้สึกว่าเพิ่งจะรู้ตัวแล้วเลยจุบจับจุบจับ เดี๋ยวผมจุดครบก่อน ลมกำลังไม่มีครับจะจุดง่ายๆ โอ้ยเพื่อนดูครับ น้ำไม่มีครับผม รอบสองพอครับผมขึ้นมาแล้ว เพื่อนเพื่อน ลงมาแล้วเพื่อน เป็นลม สุดยอดเลยครับ เพิ่งไม่มีน้ำเลยเพื่อนโอ้ โซนนี้ เออ มาผิดโซนครับ เดี๋ยวไปดูขี้ไฟใต้ต้นก่อนครับเพื่อน ไปดูสรุปที่รถ ออกมานั่งพักได้พักหนึ่งแล้วแหละ ดับครบดับไฟแล้วครับ ครับรอย รอยเยอะครับผมเดินทุกคืนครับผมกลางคืนออกมา ข้างนอก นี่ครับดับครบดับไฟละ ทรายกบเลยครับ ดูใต้ต้นก่อนครับผม โอ้ย เพิ่งอยู่จนรอบสองละ มองไม่เห็นครับ เมื่อเดือนที่แล้วผมก็มาไม่เห็น แต่เดือนที่แล้วโซนนี้มีน้ำผมก็ได้อยู่รังสองรังอยู่ ดูที่ไฟก่อนครับผม ไม่มีหรอกครับ คุ้มเลย นี่ครับ โอ้มือสั่นเลยเพื่อน เหนื่อย นานๆได้ตีทอยครับเพิ่งจะเริ่มตีทอยนี่แหละนานมากละ ทอยต้นเข่งโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าครับต้อง เอาให้ย้ำให้หนักเลย ต้นเข่งแข็งครับเพื่อนๆ ไม่มีหรอกครับ ไปครับผม ผมนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ผึ้งไม่มีน้ำผึ้งไม่มีน้ำ โซน ผึ้งช่วงนี้หายากครับ เพราะว่าผึ้งที่อยู่ต่ำๆก็ไม่อยู่ครับเพื่อนๆพอดี พ่อใหญ่กวนเยอะ เขาลงมาตลอดเลยครับเขาลงมาทุกวันทุกวันวันละเป็น สิบยี่สิบตัว ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ พอพ่อใหญ่กวนเดินชนอะไรเขาก็ย้ายหนีย้ายหนีหมด ปีนี้ลงเยอะครับผมพ่อใหญ่ ลงเยอะกว่าทุกปี นี่ครับรอยเท้าทั้งนั้นเลยครับโน่นรถผมจอดไปโน่น เห็นตอมดอกหญ้าตรงนั้น บินมาผมก็ไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยนี่ครับ ไปครับผมหลังเดียวนี่แหละวันนี้เหนื่อยไม่ไหว เพราะกว่าจะเจอผึ้งออกหากินก็สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงแล้วครับ เดินตามเดินหาส่องหาอีก เออ ครับเพื่อนๆ นี่ครับตัวอ่อนน่าจะสักโลนึงนะครับรอบสอง เออ ไม่ไหวเลยครับเหนื่อย เหนื่อยสุดๆเลย ลมก็แรงเก่งครับเพื่อนๆลมแรงมันทำให้เราเก่ง แต่อยู่คอนใหญ่อยู่ครับเลยไม่กลัว ลมแรงขึ้นได้อยู่เพราะว่าอยู่คอนใหญ่แล้วต้นเข่งด้วยแข็ง ที่ทอยประมาณที่แรกกะว่าจะตีแค่ห้าหกลูก เอาจริงๆตีเป็นสิบครับ พอดีเครือมันเล็กด้วยมันเราพึ่งพาไม่ได้ ก็เลยตีทอยขึ้นเป็นสิบเลยสิบกว่าเลย มันมีแต่เครือที่แบบเครือเครือหนามด้วยเราจับด้วยไม่ได้ครับผมแล้วก็เครือเล็ก ไม่กล้าพึ่งพา ไปครับเพื่อนกลับครับผม คลิปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆครับรังเดียวครับวันนี้ ช่วงนี้ผึ้งหายากสุดๆครับบอกเลย ก็ก็บอกแล้วว่ามันหายากครับช่วงนี้ ลมผึ้งออกหากินน้อยเราขี่รถหาก็ไม่เจอหรอกครับเพราะว่าผึ้งช่วงนี้มันหลบลมหลบซุ่ม อยู่ต่ำๆเราไม่เห็นตัวก็ไม่รู้จะหายังไงครับ เดินมุดหาก็ได้แต่ดูตามคอนเก่า คอนที่เคยลงไปดูก็ไม่มีครับเพื่อน นี่ครับเจอผึ้งตอม ข้างต้นไม้ ข้างทางแล้วก็บินเข้ามา ตอมอยู่ไม่กี่ตัวด้วยครับ กว่าจะเจอผึ้งตอมก็ สิบโมงกว่าแล้วครับ ไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ